ภารกิจต่อไปนะครับ CJ ก็มาหาคาทาริน่าตามที่คาทาริน่าโทรมาหาเลยนะครับก็เอิ้นจังไดก็บ่ตอบครับเปิดประตูนะครับข่อยมาหาเจ้าแล้วนี่เจ้าโทรมาหาข่อยตั้งบักโดนเลยเด้ก็ CJ ไปหาที่ไหนก็ไม่เจอนะครับก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกันนะครับมีไผอยู่บ่ครับข่อยมาหาแล้วนี่โคตรเอ้ยบ่นามาหาเลยวะเสียเวลาวะแล้วคาทาริน่าก็ไม่ลอยหลัง CJ เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ปืนเจาะหัว CJ เลยนะครับขอโทษหลายๆครับข่อยบ่น่าเว้าเลยวงยานี่ข่อยบ่ได้เว้าอีหยังเด้อข่อยด่ากิ๊กข่อยซื่อๆข่อยบ่ได้ด่าเจ้าดอกเอาล่ะข่อยสิพาเจ้าไปปล้นเจ้าอยากไปปล้นอยู่ไสข่อยพาไปเมิดคุหม่องเลยแล้วคาทาริน่าก็บอกรักกับ CJ เลยทีเดียวนะครับ CJ ก็งงนะครับแล้วก็ CJ ก็พาคาทาริน่าไปออกปล้นนะครับแล้วภารกิจนี้ก็พาคาทาริน่าออกปล้นเลยนะครับก็ไปปล้นตรงไหนก่อนก็ได้นะครับ3ที่นะก็ผมก็เลือกสถานที่ตรงนี้เป็นที่แรกเลยนะครับก็คือจะเป็นร้านแข่งม้านั่นเองนะครับก็คาทาริน่าก็จะให้ระเบิดกับ CJ เพื่อที่จะเข้าไปปล้นนะครับแล้วก็ให้เรามาเก็บระเบิดตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับอันนี้ผมมาเก็บเฉยๆนะก็ไม่มีอะไรหรอกครับแล้วก็ให้เราเข้าไปที่ตรงนี้เลยแต่ว่า CJ ติดประตูมงคลซะงั้นนะแล้วก็พอเข้ามาแล้วนะครับคาทาริน่าก็จะขู่เลยทีเดียวนะครับหยุดอยู่ซื่อๆถ้าบ่อยู่ซื่อๆข่อยสิยิงเจ้าแล้วก็สัญญาณเตือนก็ดังขึ้นมานะครับคาทาริน่าก็ยิงโชว์ไปเลยสักหนึ่งคนเลยนะครับจิ้วเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ให้เรามาระเบิดประตูตรงนี้ก่อนนะครับก็อยู่ห่างๆด้วยนะครับไม่งั้นจะโดน damage จากระเบิดนะแล้วก็พอระเบิดประตูได้แล้วนะครับให้เรามาระเบิดตู้เซฟตรงนี้ด้วยนะครับก็ขอเลือกระเบิดก่อนนะก็นี่ให้เรากด Tab ก็ได้เอาปุ่มกดผิดนะครับนี่ก็ระเบิดนะครับแล้วก็วางไปเลยแล้วก็ระเบิดตู้เซฟด้วยนะให้เราวิ่งออกมาก่อนนะครับก่อนที่จะระเบิดนะไม่งั้นจะโดน damage จากระเบิดนั่นเองนะครับโอ้โหเงินโคตรหลายเลยเดี๋ยวเฮาเฝ้าเอาไปแล้วก็เฝ้าเมื่อดีกว่าแล้วพอปล้นเสร็จแล้วนะครับเราก็ขับรถกลับบ้านไปกับคาทาริน่าเลยนะครับก็เป็นรถที่เราขับมาปล้นนี่แหละนะก็ขับไปเลยนะครับไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นหรือว่าจะใช้พลังวิเศษก็ได้นะครับแต่ว่าผมขอใช้พลังวิเศษดีกว่านะครับเพื่อที่จะสะดวกสบายในการขับกลับบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราไปขับรถไปส่งคาทาริน่าถึงบ้านเลยนะครับก็ใกล้ๆนะครับไม่ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็พอมาถึงบ้านของคาทาริน่านะครับ CJ ก็พูดกับคาทาริน่าบอกว่าอากาศมันหนาวขอเขาไปอยู่น้ำแน่ได้อยู่บ่ครับบัวนอนน้ำรถนี่แหละ ภารกิจต่อไปนะครับ CJ ก็มาหาคาทาริน่าเหมือนเดิมนะครับก็ขึ้นไปหาคาทาริน่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เคาะประตูนะครับเปิดประตูนะครับมีไผอยู่บ่ครับบ่มีไผตอบหรอกข่อยสิเมื่อเฮือนละเด้อแล้วก็มีเสียงตอบกลับเข้ามานะครับก็เป็นคาทาริน่านี่แหละครับบอกให้ CJ เข้าไปนะครับเข้ามาแม่มัดกิน ต้มงูสิงนำกันพี่นะโอเคเดี๋ยวข่อยไปกินน้ำแล้วแต่บ่มีแล้วข่อยสิเอางูนำข่อยนี่เด้อไปให้เจ้ากิน แล้ว CJ ก็เข้าไปในบ้านนะครับพอ CJ เข้าไปแล้วนะครับก็ถูกล่ามโซ่เลยทีเดียวนะครับน่าจะติดกับดักของคาทาลีน่านะครับแล้วก็ CJ ก็โดนทรมานไข่เลยทีเดียวนะครับอย่าเฮ็ดข่อยย่านละครับ
Ow! Hey! Ooh! Stop! Ouch! Damn! Oh!
แล้วจากนั้นให้เราออกปล้นกับคาทาลีน่าต่อเลยนะครับซึ่งสถานที่ต่อไปนะครับผมก็จะเลือกตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นธนาคารในหมู่บ้านนะครับนี่เข้ามาเลยนะครับแล้วก็ CJ ก็ถือปืนกับคาทาลีน่าอย่างเท่เลยนะครับหยุดนี่คือการปล้นส่งเงินมาให้หมดบ่ส่งมาข่อยสิเอาปืนยิงเจ้าจนไข่แตกพุ่นเด้อแล้วคาทาลีน่าก็จะไปปล้นนะครับส่วน CJ ก็คุมพวกนี้นะครับไม่ให้เกิดอะไรขึ้นนะครับไม่งั้นจะซวยเอาได้นะครับแล้วก็อยู่ดีๆนะครับพวกนี้นะครับก็มีการตุกติกนะครับแล้วก็ CJ ก็จัดการไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ติด3ดาวนะครับก็พวกตำรวจก็รู้แล้วนะครับว่ามีการปล้นในนี้นะ เอ้ยมีงานอีกแล้วบ่นี่กำลังกินข้าวแสบๆอยู่ไหมจังไดก็ต้องไปเฮ็ดงานแล้วว่าเพื่อนปะเฮาไปจัดการพวกมันยัดพวกมันเข้าคุกขี้ไก่โลดแล้วจากนั้นให้เรายิงตู้ ATM เลยนะครับก็ยิงอยู่3ตู้นะครับก็ยิงให้หมดเลยนะครับจิ้วนี่จิ้วตู้ก็พังเลยทีเดียวนะครับพอยิงครบหมดแล้วนะครับคาทาลีน่าก็บอกว่าตามคอยมาคอยสิพาเจ้าหนีแต่ว่า CJ ไม่จำเป็นต้องตามคาทาลีน่านะครับ CJ เดินนำหน้าเลยนะครับเพราะว่า CJ มีพลังวิเศษนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราจัดการอุปสรรคด้วยนะครับก่อนที่จะไปนะครับแล้วก็ระวังอย่าให้คาทาลีน่าเข้าสู่รากมะม่วงด้วยนะครับไม่งั้นจะได้เริ่มภารกิจใหม่นะครับก็เริ่มไม่ไกลหรอกนะครับก็พอมาถึงสักพักแล้วนะครับก็มีตำรวจอยู่2นายนะครับขับรถมอไซค์มาบริจาคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ให้เราจัดการพวกนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปขึ้นรถนะครับนี่จิ้วนี่โอ้โหนัดเดียวจอดเลยนะครับก็เข้าสู่รากมะม่วงเลยนะแล้วก็ให้เราขึ้นรถขับตามคาทาลีน่าไปเลยนะครับคาทาลีน่านี่คือขับรถอย่างเร็วเลยนะครับก็จะมีตำรวจ2นายนะครับขับรถตามคาทาลีน่านะครับแต่ว่าไม่ขับตาม CJ ซะงั้นเชียวนะ ฉากเมื่อกี้เท่มากเลยนะครับได้มา500ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับและพอเราขับรถมาถึงนี้แล้วนะครับคาทาลีน่าก็จะเสียหลักนะครับแล้วก็ให้เราขึ้นมารับคาทาลีน่าแล้วก็ขับกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพเลยนะครับแล้วก็ CJ ก็ใช้พลังวิเศษด้วยนะครับแล้วพอขับมาถึงแล้วนะครับ CJ ก็บอกกับคาทาลีน่าว่าเมื่อยอยู่เด้ครับข่อยก็อยากเข้าไปนอนนำเจ้าอยู่เด้คาทาลีน่าก็บอกว่านอนอยู่ข้างนอกแหละเฝ้าเฮือนข่อยอยู่นี่ละ ภารกิจต่อไปนะครับ CJ ก็มาหาคาทาริน่าเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าครั้งนี้คาทาริน่าเปิดประตูให้โดยที่ CJ ไม่ต้องไปเคาะนะครับ แล้วก็มาจ่มให้ CJ ฟังนะครับ ผู้ชายเมิดโลกนี่มันก็เป็นตาซังแท้ คือเจ้านั่นแหละ เจ้าก็เป็นตาซังคือกันนั่นแหละ เอ้า แต่จังว่าจังซั่น เอาละ เฮาเลิกกัน เฮาบ่แม่นแฟนกันแล้ว เฮาแค่หุ้นส่วนก็พอ เอ้า โอเค ถ้าเจ้าเว้าจังซั่น ข้อยก็บ่แคร์เจ้าดอก โอเค แต่ว่าจังใดเจ้าก็ต้องพาข้อยไปปล้นคือเก่านั่นละ ไปปล้นเทื่อสุดท้าย แล้วจากนั้นให้เราพาคาทาริน่ากลิ้งลงภูเขานะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมก็ให้เราพาคาทาริน่ามาปล้นครั้งสุดท้ายที่จุดตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นร้านขายของชำนะครับ แล้วก็พอมาถึงแล้วนะครับ คาทาริน่าก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ แต่ว่ามีคนมาปาดหน้าเค้กซะก่อนนะครับ ก็จะเป็นพวกโจรเหมือนกันนี่แหละนะที่มาปล้นก่อนเลยทีเดียวนะครับ ก็พอพวกนี้ได้ตังค์แล้วนะครับ พวกนี้ก็จะขับรถหนีเลยนะครับ แล้วก็คาทาริน่าก็สอยมาได้หนึ่งคนนะครับ จิ้ว นี่ แล้วก็ให้เราขึ้นรถไปกับ CJ เลยนะครับ คาทาริน่า แล้วก็ให้เราขับไล่ตามนะครับ แต่ว่า CJ มีพลังวิเศษก็แค่ใช้พลังวิเศษ แล้วก็เงินก็จะมาเป็นของเรานะครับ แล้วก็ให้เรามาเก็บตังค์ตรงนี้เลยนะครับ นี้ก็เป็นกองอยู่เลยนะ พอเก็บตังค์ครบหมดแล้วนะครับ ก็มาส่งคาทาริน่าถึงบ้านเลยนะครับ ก็ขึ้นมาบนภูเขาเหมือนเดิมนี่แหละนะครับ ก็เป็นภาพซ้ำๆเดิมๆนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนรถใหม่นะครับ แล้วก็คาทาริน่าก็บอกกับ CJ ว่ามื้อหนึ่งข้อยมีใจให้เจ้า และก็อีกมื้อหนึ่งเจ้าก็เสียข้อยไปแล้ว ก็อย่าดอก ข้อยบ่สนใจเจ้าดอก เข้าไปในเฮือนโลด ข้อยนอนอยู่ข้างนอกก็ได้ และก็ข้อยก็บ่ได้แม่นผู้บ่าวเจ้าแล้ว เบิ่งก่อนนะ ขอระเบิดเฮือนมันจักหน่อยเนี่ย มันคือเป็นตาซังแท้อีนายนี่ เอาโทรศัพท์เข้ามาก่อน ว่าจังได๋ซีซ่า มีหยัง อ้ายครับ ถ้าอ้ายอยากได้เงินละมาแข่งรถนำข้อยนี่เด้อ ข้อยสิมาร์กจุดมาให้ไว้ให้ดอก โอเค โอเค เดี๋ยวอ้ายไปหาขอระเบิดเฮือนอีนายนี่ก่อน อ้ายซังมัน ขอยืมรถนะครับ ข้อยบ่มีรถไปแข่ง นี่ขอยืมก่อนเด้อ เดี๋ยวข้อยเอามาคืน ข้อยบ่เอามาคืนดอก ข้อยสิเอาไปถิ่มเลย แล้วก็ภารกิจต่อไปนะครับ ก็ต้องมีรถมาก่อนนะครับ ถึงจะทำภารกิจนี้ได้นะ แล้วก็ให้เราขับรถมาที่จุดสีแดงเลยนะครับ ก็จะเห็น CJ กำลังรอซีซ่าอยู่นะครับ แล้วก็บอกว่าคือนานมาแท้วะ แล้วก็ซีซ่าก็มาพอดีนะครับ ขอโทษหลายๆครับอ้าย ข้อยบ่ฮู้เวลาแข่งนะ ข้อยฮู้แต่เวลาที่เฮาสิชนะ แล้วจากนั้นนะครับ เราก็จะเจอกับพ่อหนุ่มแว่นตาดำนะครับ ที่มีชื่อว่าวูซี่นะครับ หรือว่าวูซิมูก็ได้นะครับ แล้วก็วูซี่นะครับ ก็จะบอกกติกานะครับ ในการแข่งรถครั้งนี้นะครับ ว่าการแข่งครั้งนี้ไผชนะเอารถไปโลด มีเท่านี้ละ ขอจับมือหน่อยครับ เอ้า บ่เป็นหยัง บ่จับมือข้อยก็ได้ แต่ว่าแข่งรถนำกันนี่ละ เอาไป เจอกันบัดนี้ หมอนี่มันคือมาดแท้ เอาสักบาทซะบ่ ระวังตู้ไว้ในเด้อก็ดี โอเคโอเค เดี๋ยวอ้ายสิระวังตัว แล้วจากนั้นเราก็จะมาแข่งรถกับวูซี่เลยนะครับ ก็ CJ ก็ต่อให้ออกก่อนเลยนะครับ CJ ก็ไม่รีบนะ และเพราะว่า CJ จะใช้พลังวิเศษแบบนี้เลยนะครับนี่อุ้ยแต่ว่าเครื่องบินก็โดนพลังวิเศษของ CJ ด้วยนะครับก็ร่วงลงมาเลยทีเดียวนะ แล้วก็ให้เราขับรถตามจุดสีแดงนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็ขับชิวๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบนะเพราะว่า CJ ไม่มีผู้เข้าแข่งขันแล้วนะครับเพราะว่ารถของผู้เข้าแข่งขันนั้นระเบิดไปแล้วนะเพราะพลังวิเศษของ CJ นั่นเองนะครับแต่ว่าก็ไม่ขับประมาทนะครับไม่งั้นเราจะพลิกคว่ำหรือว่าอาจจะตกน้ำได้เลยก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้เราเริ่มภารกิจใหม่ได้ด้วยนะครับถ้าเราขับประมาทนะแล้วจากนั้นเราก็ขับรถมาถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว CJ ก็ถอยหลังมาถึงเส้นชัยเลยทีเดียวนะพอมาถึงเส้นชัยแล้วนะครับ CJ ก็ลูบรถโชว์ไปเลยนะครับเพราะว่าดีใจที่ได้รถคันนี้มานะครับแล้วก็ได้ตังมาด้วยนะครับจากวูซี่นะแล้วก็วูซี่ก็ชื่นชมกับ CJ นะครับปฏิโทเจ้าคือมีพลังวิเศษแท้สอนข่อยแน่ข่อยอยากได้คือกัน CJ ก็บอกว่ามันเป็นความลับนะบอกไผบ่ได้เอ้าบ่เป็นหยังบ่บอกก็ได้แต่ว่าข่อยมีนามบัตรให้เจ้าเด้อถ้าเจ้าหลงนำเมืองซานเฟียโรแล้วโทรมาหาข่อยก็ได้แต่ว่าอย่าโทรมายืมเงินเด้อข่อยบ่มีเงินให้เจ้าเด้โอเคไว้เจอกันใหม่ ภารกิจต่อไปนะครับคาทาริน่าก็ถือชะแลงมาหา CJ นะครับก็ไม่ได้จะเอามาฟาด CJ นะครับแต่ว่าเอามายั่ว CJ นะครับแล้วก็อวดแฟนคนใหม่ของคาทาริน่าด้วยนะครับแต่ว่า CJ ก็ไม่สนใจนะครับเพราะว่า CJ ก็คิดว่าแค่เป็นหุ้นส่วนเท่านั้นนะครับแต่ว่าคาทาริน่าก็ไม่พอใจทุบรถ CJ ด้วยชะแลงเลยทีเดียวนะครับเจ้าบ้าไปแล้วบ่เจ้าสิเสียประกันให้ข่อยบ่บ่ข่อยบ่เสียประกันให้ดอกแล้วก็คาทาริน่าก็มีข้อเสนอให้กับ CJ ด้วยนะครับถ้าแข่งรถชนะก็รับคาทาริน่าไปแต่ว่า CJ ก็ไม่สนใจนะครับแล้วก็คาทาริน่าก็บอกว่าเอารถไปแทนก็ได้แล้วก็ให้เรามาแข่งรถกับคาทาริน่านะครับแต่ก็ CJ ก็ไม่รีบเหมือนเดิมนะครับก็ต่อให้ออกก่อนไปเลยนะครับเพราะว่า CJ จะใช้พลังวิเศษแบบนี้เลยนะครับนี่ก็โอ้โหกองเชียร์ก็เดี้ยงไปด้วยนะครับเข้าสู่รากมะม่วงไปด้วยนะแล้วก็ CJ ก็ขับรถแบบชิลๆนะครับเพราะว่าไม่มีคู่แข่งแล้วนะก็ให้เราขับตามจุดสีแดงเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนกับภารกิจที่แล้วนะครับขอถอยหลังเข้าเส้นชัยโชว์เลยแล้วกันนะครับนี่ก็ชนะแบบชิวๆนะครับไม่มีคู่แข่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคู่แข่งเข้าไปคุยกับรากมะม่วงแล้วนะครับแล้วก็ CJ ก็มาหาคาทาริน่านะครับเอ้าว่าจังไดข่อยขับรถชนะเจ้าแล้วเจ้าขี้โกงนี่ว่าเจ้ามีพลังวิเศษเอ้าผู้บ่าวเจ้าขับรถขี้เองเอ้าถ้าว่าจังสั้นข่อยบ่เอารถให้ดอกข่อยสิเอารถไปเมืองใหม่ข่อยสิไปสร้างชีวิตใหม่ๆอยู่พุ่นกับผู้บ่าวใหม่ข่อยแล้วมีหยังเสนอบ่ล่ะ เอาข่อยก็มีอันนี้ละเอาไปนี่ละอันขอเสนอไม่ข่อยนะมีหยังอันนี้สูตรเฮ็ดข้าวหลามบ่นี่บ่แม่นเบิ่งดีๆสูตรข้าวหลามมีหยังโฉนดที่ดินอูรถผู้เด้อเอาละข่อยสิไปแล้วข่อยเป็นขี้หน้าเจ้าไปโลดข่อยก็บ่แคเจ้าคือกันละ แล้วเดอะทูก็โทรมาหา CJ นะครับ บอกว่าให้ไปหาด้วยนะ เพราะว่าฉันคิดถึงนายมากๆเลย CJ มาหาแน่ ข้อยอยากกอดเจ้าแท้เด้เดี๋ยวนี้นะ โอเค โอเค เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหา อย่าฟ้าวอ่อนใจขาดล่ะ